สวัสดีครับ ผมชื่อนายเจษฎาพันธ์ เด่นกัลยา นักเรียนชั้นม ห้าทับสาม วันนี้ผมจะมา นำเสนอเกี่ยวกับรูปภาพที่วัดห้วยบงครับ
ภาพนี้นะครับสื่อให้เห็นถึงประเพณีวัฒนธรรมการปลูกข้าว ซึ่งข้าวเป็นปัจจัยหลักที่คนกะเหรี่ยงขาดไม่ได้ โดยจะมีข้าว ไร่และข้าวในนา ซึ่งสมัยก่อนก็จะใช้กระบือในการไถนา เมื่อก่อนคนกะเหรี่ยง จะช่วยกันปลูกข้าวให้กับญาติๆ โดยเริ่มจาก คนที่ มีบริเวณนาตรงต้นน้ำและไหลลงมาเรื่อยๆ ซึ่งในแต่ละปีนั้นก็จะมีการเลี้ยงผีที่เป็นเจ้าหน้าที่ผืนป่าที่ปกปักดูแลที่ดิน ข้าวนั้นก็เปรียบเสมือนความอุดมสมบูรณ์และชีวิตของคนกะเหรี่ยง ในหนึ่งปีนั้นจะมีการปลูกข้าวแค่หนเดียว คนกะเหรี่ยงจึงทุ่มเทแรงกายแรงใจทั้งหมดเพื่อได้ผลผลิตออกมาดีที่สุด